สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผม LasNoChes ผมแล้วอยู่เกม League of Legends เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่น Ilaoi top lane นะครับ ในรูปแบบของ patch ปัจจุบันนั่นเอง เอาแล้วไง ก็ โอเคนะครับ เราเจอกับ Ilaoi นะฮะ Ilaoi เอ้ยไม่ใช่ เราไม่ได้เจอ Ilaoi เราเล่น Ilaoi นะครับ ตอนนี้เราต้องเจอกับนาซัตนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ต้นเกมเราไหวแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่หลังเกมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะพยายามไม่ให้มันฟาร์ม CS นะฮะ โอเค ไปบนก่อนนะครับผม โอ้ไลไอ้นี่นะครับ skin นาซัสสวยงาม อะไรเล่า เจ็บไหมล่ะจ๊ะ พยายามไม่ให้นาซัสเก็บ creep นะฮะ อะไรอะไรอะไร อะไรแล้ว มันจะวิ่งไปไหนของมันนะฮะ ก็จังฝั่งเราก็ไปขโมยฝั่งนู้นนะฮะ ระวังโดนแล้วกัน นั่นแหละทุบมันไป โดนไม่ดีโดนไม่ดีหน้าจอม่วงไม่ดี โอ้ป้อมตี เราจะฟีดเลนนะครับ เดี๋ยว ฝั่งนู้นฟาร์มเป็นอะไรวะ เกรฟนะฮะ พยายามจะฟีดเลนอยู่ พยายามจะไม่ตีคลิปนะครับ รอลาดอย่างเดียว ให้นาซับมันไม่ได้เก็บสแต็กนั่นเองเรียกว่าฟีดเลยแหละนะครับ ใจเย็นใจเย็น เล่นมัน
An enemy has been slain.
ว้าวดีแล้วครับ
An ally has been slain.
ไม่โดน มามามาโดนไอห่านะทัตโลย
An enemy has been slain.
โอ้ย นั่นแหละ เยี่ยม โอ้ตาย ไม่ถึงไม่ถึงพอละ อาซัตตามมาด้วยเนี่ย นั่นแหละตายจนได้มึง ประมาทจนได้แล้วพอละตัวเดียวพอ นะครับมักน้อย เฮ้ยตันตันตัน เอ้ยโถไอ้ใบซอลกะแม่งเอ้ยไม่ใช่ ซอลกะทีมเราพูดผิดนะครับไม่ใช่ไอ้มอร์กาน่าล็อกนะครับ
Slain. An ally has been slain.
ไปเร็วไปเร็ว
Killing spree.
ไปทำไมล่ะล่างไปบนดิครับ ไปบนต่อนะครับนาซัตก็ ไม่ตายเนาะเมื่อกี้นะครับช่วยเหลือแม่ง3เลยเราได้1ตัวแต่เราก็ตายนะครับโดนมอร์กาน่าล็อกไง skill มันก็4-4คล้ายๆกันกับซอลกะผมก็นึกว่าซอลกะแต่จริงซอลกะทีมเราครับ stack มันยังน้อยอยู่เชื่อผมนาซัตอะ มา โดนไม่ได้โดนไม่ได้ พยายามฟิตเล่นอยู่นะครับไม่ให้นาซัตเก็บคลิป เฮ้ยไปตายวะ นั่นแหละโดนไปดิสโลไป เอ้า โหลดแม่งมาตีอะไรตอนนั้น นั่นแหละเยี่ยม โอ้ได้ป้อมอย่างงดงามครับผม ไม่น่ารอดแล้ว
Ally has been slain.
ก็ลืมช้าอ้าวไม่โดนอีกว่าว เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยมานาไม่มีโถ skill W ไม่ได้ ไป อีกที โอ้โหเอ้ยไม่ทัน เสียดายครับแม่ง
An enemy has been slain.
ไม่ตายอ่ะ เสียดายมากๆ ไม่เป็นไร2ตาย2ช่วยเหลือ2มาตัส CS ทน3ถือว่าน้อยนะครับ10 นาทีต้องได้แล้ว101ได้60เอง ไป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 บนต่อบนต่อ อยากว้าไปล่างแล้วเกิน โดนไหมนั่นแหละโดน ทุบมัน ครึ่งหลอดไปดินาซาเอ้ย เจอกันอีกเราอีกงานหนักหน่อยนะครับผม โดนไหมวะ แต่ป้อมเลยดีกว่าอย่างนี้ เยี่ยม โอ้ยป้อมตี โอ้โหนี่ถ้าเราไม่แฟดออกมาที่ตายแล้วครับ นาซาสู้เราไม่ได้นะครับโอเคกลับบ้านเลยนาซาเท่าไหร่แล้ว 02จริงๆเราอยากจะไปเลนบนต่อนะครับเพื่อไปสกัดการฟาร์มของนาซัสแต่ อยากไปเลนอื่นเหมือนกันวะนะครับอยากไปดันเลนอื่นให้มันแตกเร็วๆแต่นาซัสมันก็ฟาร์มสบายนะ เดี๋ยวเราไปช่วยกลางก่อนแล้วกันไอโค้ถ้าทาง5ตัวนะครับก็แรงอยู่ ไหวไหมวะเนี่ยเอ็ดฟาร์ม ต้องเจอกับเราไอตัวเนี้ย เอ้ามันหลุดออกจากวงไปแล้วนะครับ ยังไงยังไงยังไง นั่นแหละโดนแล้ว แต่บนเนี่ยเดี๋ยวแม่งดันอ่ะเดี๋ยวเราว้ากลับบ้านแล้วไปบนเรือ ไม่อยากให้นาซัสฟาร์มนะครับ ยิ่งฟาร์มมันยิ่งได้เปรียบ ฟาร์มมาเรื่อยๆเลยเว้ย งั้นขอเราไปฟาร์มบ้างแล้วกัน เอาเลยเอาเลยเอาเลยป้อมเลย ตาย skill เราแรงไหมล่ะจ๊ะ แรงทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง ulti เราทั้ง เอ็กโคมันกดติดไม่ทันแน่นอน นี่ตัวเต็งมา นาซาสแต็ก117เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ตะ ทำไมแปลนาซาวะน่ะ
Ally has been slain.
ออกนี่เลยแล้วกัน ออกถึกเลยนะครับ 3ตาย3เราช่วยเหลือ3อีกไม่3อย่างเดียวเลยวันนี้ ไปต่อไปต่อ ยิ่ง late game ยิ่งลำบากเนี่ยนะครับแม่ง เยี่ยม ADC Unstoppable แล้ว เฮ้ย แตกไปเนี่ย ไม่รอด
Has destroyed a turret.
โอ้ ความตี มานี่มึงอะ นั่นแหละ เยี่ยม ทำไมพี่เขาเรียนมันบางอย่างวะเนี่ย เฮ้ย เอาดิ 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 นาซัตก็มาดิ โอ้ทีเดียวหน้าสั่นครับ ใจเย็น อะไรของมันวะเนี่ยไอโค ไปกลางต่อครับ บุ๊กกันมันกลางกันเลยทีเดียว ไม่ตาย ถ้าไม่มีสกาตายไปแล้วครับพิคลิม อีกที โถ่เอ้ยไม่ทัน skill เราช้ากว่านะครับ นาซัสที่มันแจงจริง 04อะไร โดน ADC โดน เฮ้ยเจ็บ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  แย่แล้ว ป้อมเลยไหม ไปโค่นติดไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห ยังได้อีกเนาะ ทุบซะทุบมัน อัดไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละเยี่ยม เฮ้ยจะตายจะตายเอา โอ้ยไม่โดน อันนี้มาโดนล็อกอะไรเนี่ย กลับบ้านดีกว่านะครับสกอร์ไม่ห่างกันครึ่งเลย ไปบูดีกว่านะครับเราต้องการบูมากเลยนั่งใช้มานาโคตรเปลืองเลยนะครับ อะไรเนี่ยมาแย่งเราอยู่เนี่ย โอ้ มีเล่นมาแย่งเราอีกครับ กะจะเอาสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรไป ไม่ได้เข้าอะไรเลย skill มาดิ ไม่ถึง โอ้โห แล้วมาติอะไรตอนนี้วะเนี่ย
Your team has destroyed.
โดน เฮ้ยโดน เออนั่นแหละบังอาจมาล็อกเราไอ้มอร์กาน่า โดนไปอีกโดนไปอีก เอาเจ็บ เจ็บตัวครับกลับก่อนดีกว่า ไปเร็ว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  GG ละ GG โคตรง่ายเลยครับแบบนี้ โอ้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่น Ilaoi นะครับซึ่งเป็นตัวที่อีกเป็นตัว top อีกหนึ่งตัวครับที่ผมชอบมากนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ อย่าลืม subscribe นะเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ